สวัสดีครับน้องชาย รู้สึกน้อยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เต็มที่แล้วครับ
เสียดายไหมเสียดายไหม
จะได้มากครับ
เป็นไงเราเราพอใจผลงานเราไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
คิดว่าชนะไหม
คิดว่ายกสี่ได้เยอะครับ
เออยกสี่เราคิดว่าเราได้เยอะใช่ไหม
ครับ
โดยรวมอ่ะยกอื่นอ่ะ
ยกสามก็สูสีครับ แต่ว่า
ใช่ไหมแต่ว่าเรามั่นใจว่ายกสี่เราได้
ยกสี่ชัดเจนครับ
ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าเราได้ลูกไหนบ้างวันนี้
ก็เตะล้มบ้างฟันบ้างครับ
เตะล้มแล้วก็ฟันศอกแตกใช่ไหม
จังจังหวะสองด้วยครับ
อ๋อแล้วตอนตอนตอนยกห้าออกมาเต้นเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากว่าชนะแน่
มั่นใจครับ
แต่พอเสมอไปนะ
ก็ขาอ่อนเลยครับ
เสียดายนะ
จะได้ครับ
เพราะว่าอัดฉีดเยอะไฟต์เนี้ย
อาสี่ครับ เยอะ
ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ก็
ถ้าถ้าชนะ
ขั้นต่ำพี่บุมบอกว่าแสนห้าครับ
ต้องมีแสนขึ้นอยู่แล้วอ่ะเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายเสียดายอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมกับคนเดิม
ได้ครับ
น้ำหนักได้ดี
ร้อยสิบสองนี่แหละครับ
อ๋อสองเนาะเออที่ไหนดีช่องช่องเจ็ดหรือว่าที่เดิมหรือราชดำเนิน
ก็ที่นี่ก็ได้ลาดดำเนินก็ได้ครับ
แล้วแล้วแต่เลย
ครับ
เออขอ ขออีกทีร้อยสิบสองปอนด์
ครับ
อ่ะวันนี้อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับนะครับ
ก็ขอโทษ FC ทุกคนครับที่ทำไม่ได้ครับ
เต็มที่ละ ไปหน้าเอาใหม่
ไปหน้าเอาใหม่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับคุณชายอ่ะเดี๋ยวไปถามลูกพี่ไปถามอาจารย์หน่อยอาจารย์ครับเป็นไงบ้าง
ครับผม
เป็นไงเป็นไง
โอ้ก็ถือว่าวันนี้ชกชกได้ตามแผนครับ
ครับ
คือสองยกเนี่ยก็คือโอเคอะเราก็ต้องรับจับทางคู่คุยสองยกคู่ขี้
อ่า
เอ่อยกสามเราก็พยายามชิงเดินเพราะว่าดูแล้วเราเดินแล้วเราได้เปรียบสามยกสามนี่พยายามเดินออกแข้งออกอาวุธเราเร็วกว่าอยู่แล้วออกชุดออกอะไรชัดเจน
ครับ เออ ครับ
ลูกกากนี่เราได้เห็นชัดเจนแล้ว
ครับ
ยกสามแต่ว่าก็ยังราคาก็ยังไม่มา
อ่า
ทีนี้ยกสี่อ่ะเราก็พยายามเดินต้นยกอ่ะพยายามให้เดินเดินเดินก็ทำได้ทำได้ตัวนั้นพอให้มันชัดเจนแล้วได้ลูกหักลูกปั่นลูกอะไรยกสี่ชัดเจนเลยเราก็คือปลายยกเราก็ต้องบอกว่าเออเราเด็กเราก็ต้องออกมาคุมแล้ว
อืมอืม อืม เออ
คือเราจะเดินต่อก็มันก็จะเหมือนเหมือนเป็นเหมือนตัวแพ้นะครับก็เลยต้องบอกว่าปลายยกสี่ก็ต้องมาคุมแล้วทีนี้ยกห้าก็คือโอเคอะก็คือถ้าเราเป็นตัวเดินแล้วก็เดี๋ยวมันบรรยากาศก็รอรอฝั่งเขาอยู่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องบรรยากาศเรื่องสิ่งแวดล้อมก็อ่าเรื่องราคาก็เป็นรอง อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึง
เออคิด คิดว่าวันเนี้ย เราเป็นรองเขาตรงบรรยากาศ
เอ็นลองบรรยากาศ
แต่ว่าอาวุธอาวุธไม่เสียเปรียบ
โอ้ไม่เสียเปรียบครับ
ยกสี่เนี่ยคิดว่าได้เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ยกสี่นี่ชัดเจนครับยกสามนี่เอาเป็นว่า
อืม
โอเค
ครับ
เหลี่ยมๆกันหรือว่าอาจจะเบียดเบียดกันแต่ยกสี่นี่ชัดเจนมาก
เออ
ยกสี่นี่ชัดเจนมากว่าถ้าเขาหมูมันมันต้องไปดูภาพครับต้องไปดูย้อนหลังถ้าเราพูดเหมือนเขาข้างตัวเองเกินไปครับ
ครับ เออ เออ แต่โดยรวมก็ถือว่าชกกันสนุก
ก็สนุกครับสนุกน้องเขาก็คือก็ทำหน้าที่การเต็มที่แหละข้างบนเวที
อืม อ่า ครับ
แล้วก็บรรยากาศแวดล้อมมันก็เป็นเรื่องของของขาหลักขาใหญ่เขาครับอันนี้ก็เราก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะเราก็บรรยากาศก็เป็นรองเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่เรื่องอาวุธบนเวทีเราไม่ได้เป็นรอง
อ่า
มันก็ได้อย่างเสียอย่าง มันก็โอเคครับออกมาก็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 ต้องยอมรับครับ
เป็นไงต่อยกันอีกทีได้ไหมครับ อาจารย์คู่นี้เพราะว่าต่อยกันสนุกมาก
ก็น่าจะชกได้นะครับในเวทพิกัดที่ว่าก็เนี่ยร้อยสิบสอง
อืม ร้อยสองได้เนาะ
ร้อยสิบสองได้ครับ ไม่ต่ำกว่านี้
ที่ไหนดีที่ไหนดี
โอ้ที่ไหนนี่ก็ต้องรอให้บอสบูมแล้วก็
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
อ่าทางทีมงานจาก
เดี๋ยวเขาคุยกันอีกที
พลังใหม่เขาก็ตัดสินใจเองครับ
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้บล็อกบุญมันยังมาไม่ถึงเลยฮะขอบคุณครับ